มาถึง EP ที่ 2 แล้วนะครับ กับตอนที่ชื่อว่าจูโอนำจูโอนำเป็นใครนั้นก็ไปตามกันได้เลยสำหรับใครที่ไม่ได้ดู EP 1 ก็ย้อนกลับไปดู EP 1 ก่อนได้นะครับ โอเค ถ้าดูแล้วก็มาดูกันต่อเลยครับใน EP 2 จูโอนำนั้นตอนเด็กเป็นเด็กอ้วน เด็กอ้วนนั้นในเรื่องก็บอกเลยว่า พอเกิดมาเป็นเด็กอ้วนนั้น ไปโรงเรียนก็จะถูกกลั่นแกล้ง ถูกบูลลี่ต่างๆ นานา เขาจึงทำตัวแบ่งแยกออกมาจากสังคม แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงชอบดูการ์ตูนโป๊แล้วก็มาชักว่าวซะงั้นนะ โตมาเขาก็แยกออกมาจากบ้านของแม่ของเขามาอยู่หอพักคนเดียว และอยู่กับตุ๊กตา ซึ่งแม่ของเขานั้นก็มักจะโทรมาบ่อยครั้ง โทรมาบ่นว่าทำไมถึงไม่มีแฟนสักทีอยากอุ้มหลานแล้วไม่เหมือนลูกข้างบ้าน ลูกชาวบ้านเขาอะไรประมาณนั้นทำให้จูโอนำยิ่งเก็บกดกว่าเดิม ในที่ทำงานเขาก็แยกออกมาอยู่ตัวคนเดียว เขาทำงานที่เดียวกับนางเอกคิมโมมี แต่ก็ไม่เคยพูดคุยทักทายอะไรกัน วันหนึ่งคิโมมีเอางานมาส่งให้ เขาซึ่งเป็นคนที่ไม่กล้ามองหน้าอยู่แล้ว เขาก็มองแต่มือและสังเกตที่มือว่ามีไฝด้วยทาเล็บสีเขียว นั่นคือชีวิตในที่ทำงานของเขา พอเขาเลิกงานกลับมาที่ห้องเขาก็มาดูไลฟ์สดของแมสเกิร์แมสเกิร์เป็นทุกอย่างของเขา เขากลับมาดูแมสเกิร์ในทุกๆวันทุกคืน ในวันนี้เขาได้สังเกตที่มือของแมสเกิร์เป็นเล็บสีเขียวและมีไฝเหมือนกับผู้หญิงที่ทำงานเลยคิมโมมีเพราะเขารู้ว่าคิมโมมีคนในที่ทำงานของเขาเป็นแมสเกิร์เขาก็ไม่สงสัยอะไร ไม่ติดใจอะไร เพราะเขาชอบในตัวของแมสเกิร์ตั้งแต่นั้นมาเขาจึงติดตามชีวิตของคิมโมมีตลอด แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปทักทาย ทุกวันเขาเฝ้ารอวันเวลาเลิกงานเพื่อจะได้กลับไปดูคิมโมมีหรือแมสเกิร์ไลฟ์สด คืนนี้ก็เช่นกัน เขาได้จินตนาการว่าเขากับแมสเกิร์นั้นได้ขึ้นไปเต้นบนเวทีด้วยกัน และถอดหน้ากากออกเป็นใบหน้าของคิมโมมี ซึ่งเขาก็บอกว่าเขาไม่ติดขัดเลยที่ใบหน้าของเธอเป็นเช่นนี้ เขาปริ้นรูปของแมสเกิร์มาติดเต็มผนังห้องของตัวเอง ในวันที่ได้ไปกินเลี้ยงในบริษัท เขาก็ได้ไปด้วย เขาได้รับรู้ว่านางเอกของเรานั้นตามหัวหน้าขึ้นแท็กซี่ไป ในคืนนั้นเขากลับมาที่ห้องดูแมสเกิร์ตามปกติ ในวันนี้ก็เป็นวันเดียวกับที่แมสเกิร์ถามว่าถ้าหัวหน้านั่งในแท็กซี่แล้วรับโทรศัพท์ภรรยาแล้วตอบภรรยาไปว่านั่งคนเดียวนั้นหมายความว่ายังไง ที่คนอื่นๆตอบไม่ดีแล้วก็โดนแบนไป เช้าอีกวันเขาก็เฝ้ามองคิมโมมีคิมโมมีนั้นเอาแต่มองหัวหน้าทำให้เขาเริ่มคิดว่าหัวหน้ามีอะไรกับคิมโมมีหรือเปล่านะ คืนวันนั้นเขาก็อยู่ทำงานจนดึก มีคิมโมมีแล้วก็มีอารึมที่อยู่ทำงานจนดึก จูโอนำขอตัวกลับก่อน แต่ก็ไม่มีใครสนใจฟังเขา เขาลงมารอนางเอกคิมโมมีที่หน้าออฟฟิศ รออยู่นานก็สังเกตเห็นว่าหัวหน้านั้นกลับมาที่ออฟฟิศและมีคิมโมมีเดินกลับมาด้วย เขาคิดว่าต้องมีอะไรแน่ๆ เขาจึงตามขึ้นไประหว่างตามขึ้นไปนั้นนางเอกของเราก็เสร็จธุระกลับลงมาพอดีคาดกันกับจูโอนำจูโอนำมองไม่เห็นนะจูโอนำจึงเดินกลับไปที่ออฟฟิศเขาได้ยินเสียงดังออกมาจากห้องห้องหนึ่ง เขาจึงเดินไปส่องดู เป็นเสียงคนมีอะไรกันนั่นแหละ เขาคิดว่าเป็นคิมโมมีกับหัวหน้าแน่นอน แต่ปรากฏว่ากลายเป็นอารึมกับหัวหน้า เขาจึงดีใจเป็นอย่างมากที่ไม่ใช่คิมโมมี เขาเดินยิ้มกลับบ้านอย่างสบายใจ ไปเปิดดูแมสเกิร์ที่เขารักของเขา วันนี้แมสเกิร์ดูเมาและเต้นยั่วมากกว่าปกติ จนถึงตอนที่เธอจะไปถอดเสื้อ ทุกคนเชียร์ให้ถอดแต่จูโอนำไม่ยอม แต่ทุกอย่างก็สายเกินไปแล้วแมสเกิร์ของเราได้เปลื้องผ้าเรียบร้อย จูโอนำรู้สึกหึงหวงและเจ็บแค้นในใจ เย็นวันเลิกงานอีกวันหนึ่งเขาจึงอยากจะพูดอะไรบางอย่างกับนางเอก แต่สุดท้ายก็ไม่กล้าพูดจึงพูดเฉยๆเป็นเรื่องงานแทน วันนั้นเองที่หัวหน้าเมาและนางเอกพาขึ้นรถแท็กซี่ไป จูโอนำเห็นอย่างนั้นจึงเรียกแท็กซี่อีกคันให้ตามไปอย่างด่วน ก็เป็นตอนที่นางเอกพาหัวหน้าเข้าไปในโรงแรม จูโอนำยืนมองอยู่ข้างนอกด้วยความเจ็บแค้น เขากลับมาที่ห้องฉีกรูปแมสเกอร์ทิ้งหมดและตัดสินใจส่งเมลไปบอกคิมโมมีว่าฉันรู้ตัวจริงของเธอนะ และเขาก็มาแชทคุยกันในตอนท้ายของ EP 1 จากนั้นคิมโมมีตัดสินใจไปนัดเดทกับชายแฟนคลับคนหนึ่ง นัดที่ร้านปิ้งย่างชายคนนั้นบอกว่าอยากเห็นหน้าเปิดแมสออกหน่อยตื้ออยู่นานจนนางเอกยอมเปิด ชายคนนั้นก็แกล้งชมไปว่าโอ้ก็น่าดูธรรมชาติดีนี่ไม่เห็นเป็นไรเลย ชมกันไปชมกันมาก็ย้ายไป drink ที่ร้านเหล้าบาร์แห่งหนึ่ง ตอนที่นางเอกไปเข้าห้องน้ำชายคนนี้ก็เข้าไปในเว็บไซต์แฟนคลับของแมสเกิร์ไปโพสต์ว่าฉันเจอแมสเกิร์ตัวจริงแล้วเห็นหน้าแล้วก็อยากจะมีอะไรด้วย ฉันจะทำให้ได้ทำให้สำเร็จอะไรประมาณนั้น ทางฝั่งจูโอนำไปเห็นเข้า จึงโทรไปหานางเอกแต่นางเอกไม่รับโทรศัพท์เพราะเขากำลังจู๋จีกันอยู่ จนฝ่ายชายชวนออกมาเดินข้างนอกดีกว่า อยากไปหาที่เงียบๆคุยกัน และเขาก็พาเดินมาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง เขาเข้าไปติดต่อและเอากุญแจให้นางเอกบอกให้เข้าไปรอในห้องแล้วเขาจะไปซื้อเบียร์มา นางเอกไม่ค่อยอยากไปเท่าไหร่ แต่ก็จำยอมต้องทำไปก่อน ฝ่ายชายออกมาบ่นว่าเสียเงินไปเยอะละ ยังไงก็ต้องทำให้สำเร็จ ระหว่างนั้นจูโอนำก็ตามมาจากตำแหน่งที่โพสต์ไว้ในเว็บไซต์ นางเอกก็เข้าไปรอในห้องและเอาโทรศัพท์มาดูก็สงสัยว่าผู้จัดการจะโทรมาทำไม ไม่นานชายคนนั้นก็ซื้อเบียร์เข้ามาและพยายามเข้ามาจะลวนลาม แต่นางเอกนั้นไม่ยอมชายคนนั้นจึงบ่นว่าเฮ้ยหน้าตาก็ไม่ดียังจะมาเรื่องมากอีกฉันเสียเงินไปเยอะแล้วนะเว้ยคืนนี้มันต้องได้สินางเอกจึงโมโหและเดินกลับไปว่างั้นฉันจ่ายเองก็ได้ค่าท่าเบียร์ค่าห้องทั้งหมด แต่ฝ่ายชายนั้นก็ไม่ยอมก็ปลุกปล้ำอยู่ดี ระหว่างกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันนั้น ทั้งสองก็เหวี่ยงหัวไปฟาดที่อ่างน้ำข้างๆนางเอกนั้นลุกขึ้นมาได้ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับแน่นิ่งไป ตอนนี้เธอคิดว่าเธอฆ่าคนตายไปเสียแล้ว เธอก็ตัดสินใจจะโทรหาตำรวจ แต่มีสายเข้ามาเสียก่อนเป็นจูโอนำโทรมา จูโอนำขึ้นมาที่ห้อง และบอกให้นางเอกหนีไปซะเขาจะเป็นคนจัดการเรื่องนี้เอง จากนั้นเขาก็จัดการแยกชิ้นส่วน เช้าวันต่อมาเขาไปทำงาน เขาไม่เห็นนางเอกมาทำงาน ทางหัวหน้าบอกว่าไม่รู้เหรอเขาโทรมาลาออกไปแล้ว จูโอนำร้อนใจมากจึงไปถามหาที่อยู่กับฝ่ายบุคคล โดยให้เหตุผลว่าต้องการส่งข้าวของที่เหลืออยู่กลับไปให้เขา จากนั้นจูโอนำก็มาที่ที่พักของนางเอก เอาข้าวของในออฟฟิศมาด้วยไปเคาะห้องอยู่นานแต่ก็ไม่มีใครเปิดเขาจึงยอมกลับไป พอกลับมาที่ห้องอยู่ๆก็มีไลฟ์สดของแมสเกอร์โผล่มาแล้วบอกว่านี่จะเป็นไลฟ์ครั้งสุดท้ายของดิฉันนะครับจูโอนำเห็นอย่างนั้นจึงรีบไปที่ห้องของนางเอกโดยด่วน ไปเคาะห้องแล้วนางเอกก็มาเปิดประตูบอกว่าเข้ามาก่อนสิจูโอนำเข้าไปในห้องมองไปรอบๆ ก็เห็นว่าเก็บข้าวของเรียบร้อยหมดแล้ว เขาจึงถามไปว่าจะย้ายไปที่อื่นเหรอนางเอกก็บอกว่าใช่ ใครจะไปอยู่ได้ฉันฆ่าคนตายทั้งคนนะจูโอนำก็บอกว่าจะไปสนทำไม ไอ้พวกนั้นมันก็แค่พวกแมลงสาบไร้ประโยชน์ตายไปก็ไม่มีอะไรหรอกนางเอกก็เลยคิดได้ว่าแมงสาบงั้นเหรอเออใช่งั้นฉันจะไปเริ่มชีวิตใหม่ชีวิตที่ไม่มีใครรู้จัก reset มันและจูโอนำก็เลยถามว่างั้นรวมถึง reset ผมด้วยใช่ไหมนางเอกก็บอกว่าใช่แล้วนายคิดว่านายมาทำอะไรล่ะนายต้องการอะไรจากฉันนายมันก็ไม่ต่างจากพวกแฟนคลับพวกนั้นที่ต้องการจะมีอะไรกับฉันใช่ไหมล่ะพอพูดอย่างนั้นจูโอนำก็เลยจับนางเอกข่มขืนซะเลยนางเอกขัดขืนไม่นานก็ยอมจูโอนำเห็นว่านิ่งๆไปเลยคิดว่านางเอกเป็นอะไรหรือเปล่าเขาจึงเอามือเปิดหน้ากากออกพบว่าเป็นผ้าพันแผลเต็มหน้านางเอกไปศัลยกรรมมาจากนั้นเธอจึงเปลี่ยนเป็นขึ้นคร่อมแทนและในจังหวะที่กำลังมีอะไรกันนั้นเธอก็หยิบเหล็กปลายแหลมขึ้นมาจัดการกับจูโอนำจนแน่นิ่งคิมโมมีได้ฆาตกรรมจูโอนำแล้วตอนที่2นี้ก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับยังไงฝาก EP 3 ต่อไปด้วยนะครับเอาละไปแล้วครับสวัสดีครับ